คุณกำลังมองหาที่ดินโฉนดเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ในโคราชที่มีวิวสวยๆแต่ราคาไม่แพงอยู่หรือเปล่าครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านหินลาดตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดใกล้ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 201 และจุดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ ลพบุรี และอยู่ห่างมอเตอร์เวย์แค่เพียง 20 นาที ที่ดินมีเนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 29 ตารางวา อยู่ในเขตพื้นที่สูงน้ำไม่ท่วม หน้าที่ดินติดถนนลาดยางสายนม 2161 หน้ากว้างติดถนนประมาณ 300 เมตร ด้านหลังที่ดินมองเห็นวิวกังหันลมและพื้นที่เกษตรได้กว้างไกล วิวสวยไม่แพ้ปากช่อง ในราคาที่ถูกกว่าปากช่องมาก อยู่ในแนวรับลมดีตลอดทั้งปี จึงเหมาะสำหรับคนเมืองที่อยากมีบ้านพักตากอากาศดีๆสักหลังในราคาที่ไม่แพงเกินไป ส่วนเรื่องอาหารการกินก็ไม่ลำบากเพราะตั้งอยู่ห่างตลาดด่านขุนทดแค่เพียง 15 นาที มีเสาไฟฟ้าแรงต่ำตั้งอยู่หน้าที่ สามารถขอมิเตอร์ลงได้เลย เรื่องน้ำสามารถเจาะบาดาลได้ อยู่ในเขตพื้นที่บาดาลน้ำจืด สามารถนำน้ำมาใช้อุปโภคบริโภคและเพาะปลูกได้ดี เจ้าของขายยกแปลงเพียง 1 ล้านบาท สนใจแวะไปดูพื้นที่จริงก่อนวิวสวยกว่าในภาพมากนะครับ